แรงบันดาลใจเล่ม 4 หนังสือเล่มนี้รวบรวมเอาคำถามคำตอบจากคอลัมน์ในเครื่องหมายคำพูด เตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัว ในนิตยสารบางกอกรายสัปดาห์ ตั้งแต่ฉบับที่ 2458 จนถึงฉบับที่ 2470 โดยได้ผนวกเอาบทส่งท้าย คือ ในเครื่องหมายคำพูด ผิดตั้งแต่เกิด ซึ่งยังไม่เคยลงตีพิมพ์มาก่อนเข้าไว้ด้วย ร่วม10 ปีมาแล้ว ผมเคยจอดรถรอไฟเขียวแถวรัชโยธิน หางตาบังเอิญเหลือบไปที่กระจกมองหลัง เห็นเด็กผู้หญิงตัวกระเปียกถือพวงมาลัยวิ่งเต้นเหมือนตัวละครที่ถูกปล่อยให้เริงระบำออกมาจากหลังฉาก ดูท่าทางเธอมีความสุขดี คล้ายกำลังวิ่งเล่นอยู่ในบ้านที่ปลอดภัยของตัวเอง มีความสะดุดตาตรงท่าวิ่งของเธอนั่นแหละ อะไรหลายๆ อย่างแฝงอยู่ในภาพนั้นท่าทีไม่อีนางขังขอบกับการมาเร่ขายพวงมาลัยตามท้องถนน ช่างขัดแย้งยิ่งกับวัยไร้เดียงสาที่น่าจะรู้จักแต่ความร่าเริง และการถนอมเลี้ยงดูจากพ่อแม่ ตัวเล็กจ้อยที่เพียงโดนมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวนิดเดียวก็อาจล้มตายได้ สมควรอยู่ในรั้วรอบขอบชิดท่ามกลางการปกป้องที่อบอุ่น แทนการเผชิญภัยอันน่ากลัวกลางถนนหลวงด้วยตัวเปล่ามิใช่หรือ ขณะที่ผมกำลังนึกตำหนิพ่อแม่ของเด็กอย่างแรงกับการปล่อยให้ลูกมาเสี่ยงตายอย่างนั้น เธอก็รีบมาถึงรถผม ราวกับรู้ว่าผมกำลังเฝ้ามองเธออยู่ และเมื่อเธอเคาะกระจกเรียกเบาๆ ผมก็เหลือบแลไปหา แล้วเกิดความสะดุดเป็นครั้งที่สอง พอได้พบเด็กผู้หญิงที่หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูมากๆคนหนึ่ง ซึ่งทำให้แวบแรกที่เห็นคือความใจหาย รู้สึกสงสาร และตัดสินใจลดกระจกลงช่วยซื้อทันที ทั้งที่ก่อนหน้านั้นอยากใจแข็งไม่ต้องการส่งเสริมให้พ่อแม่ของเด็ก หากำไรจากวัยเยาว์ของลูกสาวเยี่ยงนี้เลย ผมให้แบงค์20ไป2ใบเปล่าๆ บอกเธอว่าไม่ต้องเอาพวงมาลัยมาหรอก เอาไปเลย แต่พอเลื่อนกระจกขึ้น ก็เห็นแม่หนูเอียงคอมองหน้าผมเหมือนฉงน และยังคงรอรีด้วยท่าทีอิดออด ไม่ยอมจากไปไหน ผมพยายามไม่สนใจ แต่เธอก็เคาะกระจกอีกผมจึงต้องลดกระจกลงฟังเสียงอ้อนวอนของเธอ เธอขอให้รับพวงมาลัยไปเถอะ พอหมดแล้วหนูจะได้กลับบ้านเร็วๆไงคะ ผมตัดสินใจเลื่อนกระจกลง และขอซื้อพวงมาลัยที่เหลือมาเกือบทั้งหมด ดูเหมือนหลงอยู่พวงเดียว เพราะเศษแบงค์ในกระเป๋าไม่พอกับจำนวน พอเธอรับเงินไป ผมก็สั่งสั้นๆว่า หมดแล้วต้องสัญญาว่าจะรีบกลับบ้านจริงๆนะ เธอก็ตอบมาเสียงจ่อยๆทันทีว่าค่ะ ค่ะ หมดพวงนี้แล้วหนูก็กลับบ้านแล้วล่ะนะ การตอบกลับแบบสวนคำนั้นทำให้ผมทราบทันทีว่า เคยมีคนสั่งเสียแบบผมมาหลายหน คงจะด้วยความห่วงใยที่ไม่แตกต่างกันเลย เธอวิ่งจากไปผมเลื่อนกระจกปิดพอไฟเขียวก็ขับรถจากมาจากแยกไฟแดงนั้นแล้วก็ค่อยๆรู้สึกว่าตัวเองคิดช้าเกินไป ใจผมไม่ได้ต้องการขับจากมาแต่ต้องการรับเด็กขึ้นรถกลับไปส่งบ้านขอดูหน้าพ่อแม่เด็ก อาจเพื่อถามว่าจะเอาเท่าไหร่ถ้าไม่ต้องใจร้ายกับลูกอย่างนี้ ซุ้มเสียงและหน้าตาของเธอติดตามผมมาตลอดทางกลับบ้านเธอเป็นเด็กแปลกหน้าที่พูดแค่ไม่กี่คำก็มีเสียงติดหูผมได้และทำให้ผมน้ำตาไหลเป็นทางได้ผมให้เงินเปล่าๆเธอก็ไม่เอาจะตือให้รับของมาเพื่อความยุติธรรม รู้สึกว่าใจเธอช่างใสซื่อน่าเอ็นดูเหลือเกิน ไม่ใช่เด็กขายพวงมาลัยทุกคนที่ประทับอยู่ในความทรงจำของผมลึกซึ้งเท่านี้ หรือจะเรียกว่าเกิดความสงสารเด็กคนไหนขนาดนั้นมาก่อนเลย บอกตัวเองมาตลอดว่าไม่เคยอยากมีลูกแต่เพียงยินเสียงใสบริสุทธิ์ของเธอแล้วได้คิดว่าถ้าจะอยากมีลูกสักคน ก็คงเป็นเพราะมีเสียงเพราะพริ้งที่สุดในโลกติดหูอยู่อย่างนี้เอง ครั้งนั้นต่อให้ผมยังไม่เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดและกรรมวิบากก็คงเริ่มเชื่อได้แล้ว หากคนเราไม่เคยมีความสัมพันธ์ต่อกันมาเหตุใดเยื่อใยและความรู้สึกผูกพันจึงเหนียวแน่นขนาดนี้ ชั่วเวลาเพียงไม่กี่นาทีที่ปรากฏตัวต่อกัน แม้กระทั่งปัจจุบันที่กำลังย้อนนึกและเขียนถึงเธอก็ได้แต่เสียดายที่ไม่รีบตัดสินใจทำอย่างใดอย่างหนึ่งในขณะยังมีโอกาส ถ้าคิดช่วยก็ต้องได้วิธีช่วยที่เหมาะสมเข้าสักทาง อย่างไรเด็กคงมีพ่อมีแม่เรื่องจะรับไว้อุปการะหรือชุบเลี้ยงกับมือคงไม่ง่าย วันต่อมาเลยวางอุเบกขาตามหลักพรหมวิหารข้อสุดท้าย คือเมื่อมีเมตตาปรารถนาให้เธอเป็นสุขแต่ไม่เห็นทางช่วยได้ก็ต้องทำใจตามพุทธพจน์ที่ว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เด็กตัวจ้อยบนท้องถนนที่เต็มไปด้วยรถใหญ่และไอพิษคนนั้นมาจากไหน ถ้าตอบตามภูมิศาสตร์ผมอาจบอกหลักแหล่งที่อยู่ของเธอไม่ถูก แต่ถ้าตอบตามหลักกรรมวิบากก็คงพอบอกได้ว่าความน่ารักของเธอมาจากกรรมดีส่วนหนึ่งความยากลำบากในวัยเยาว์ของเธอมาจากกรรมร้ายอีกส่วนหนึ่ง เมื่อวางอุเบกขาได้สนิทในคราวนั้นผมเกิดความเข้าใจคำว่าในเครื่องหมายคำพูดกรรมคือที่พึ่งของตนอย่างลึกซึ้งในวัยเด็กผมไม่ต้องไปขายพวงมาลัยก็เพราะผมมีกรรมเก่าเป็นที่พึ่งคือได้มาพึ่งพาพ่อแม่ที่ไม่ขาดแคลนจนต้องส่งลูกไปเสี่ยงภัย ส่วนเธอคนนั้นไม่มีกรรมเก่าเป็นที่พึ่งในต้นวัยก็เลยต้องมาอาศัยถนนเป็นสนามเด็กเล่น วิ่งเร่ขายของราวกับเห็นนรกเป็นสวรรค์ หากหนูน้อยคนนั้นเคยได้เรียนรู้หลักกรรมวิบากและเคยศรัทธาว่าทำทานมีผล รักษาศีลมีผล เธอก็อาจเร่งทำดีโดยส่วนเดียวไม่พลาดที่ส่วนใดส่วนหนึ่ง ชีวิตปัจจุบันคงสบายกว่านี้ และมีกรรมดีเป็นที่พึ่งตั้งแต่อ้อนแต่ออก คนเราจะเป็นที่พึ่งให้ตัวเอง ก็ต้องรู้ว่าทำกรรมใดเป็นคุณ จะได้ทำให้มาก และต้องรู้ว่าทำกรรมใดเป็นโทษ จะได้ไม่หลงไปทำ หรือทำให้น้อยที่สุด เมื่อรู้จริงในเรื่องกรรม นอกจากช่วยตัวเองได้ดีแล้ว ก็อาจมีโอกาสช่วยบอกช่วยให้ความรู้เป็นที่พึ่งแก่คนอื่นอีกด้วย ผมขออธิษฐานว่า เมื่อเด็กขายพวงมาลัยคนนั้นโตพอจะได้อ่านหนังสือเล่มนี้ บรรทัดนี้ เพื่อความมีศรัทธาในกรรมวิบาก และไม่ต้องหลงเกิดมาลำบากเหมือนชาตินี้อีก ดังตฤณ สิงหาคม 2548 คำนำสำนักพิมพ์ ทุกคำถามมีคำตอบ ปุจฉาวิสัชนา มนุษย์กับการตั้งคำถามเป็นของคู่กันตั้งแต่สมัยไหนๆ แต่บางคำถามเราไม่รู้จะหันไปหาใคร หรือไปค้นคว้าที่ไหน และบางครั้งเมื่อได้รับคำตอบมาแล้ว กลับสงสัยหนักยิ่งขึ้นไปอีก ตรงนี้เป็นความพิเศษของพระพุทธศาสนา และเป็นความมหัศจรรย์ของพุทธปัญญา แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นบรมครูเอกของโลก ทรงเป็นพระสัพพัญญู ผู้รู้รอบ สามารถแจกแจงอธิบายธรรมชาติทุกสิ่งได้อย่างมีหลักการ เป็นเหตุเป็นผล เพียงแต่ว่าพุทธปัญญาที่พระองค์ทรงประทานไว้ให้นั้น มนุษย์เราจะมีปัญญาเข้าถึงได้ในระดับใด หากเราย้อนกลับไป 2,000 กว่าปี แล้วอธิบายเรื่องการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์มารดา ตั้งแต่การปฏิสนธิ จนกระทั่งการเจริญเติบโตในสัปดาห์แรก จนสัปดาห์สุดท้าย คงไม่มีชาวภารตะสมัยนั้นตามทันแน่นอน เพราะระบบอัลตราซาวด์เพิ่งถูกคิดค้นเมื่อไม่นานมานี้ และการถอดรหัสพันธุกรรมสิ่งมีชีวิต หรือที่นิยมเรียกกันว่า ในเครื่องหมายคำพูด DNA ก็เพิ่งสามารถทำกันได้ประมาณสัก 50 ปีที่ผ่านมานี้เอง ในเครื่องหมายคำพูด เตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัว เป็นความพยายามของคุณ ในเครื่องหมายคำพูด ดังตฤณ ที่ต้องการนำเสนอคำตอบมากมายหลายแง่มุมในการเกิด การมีชีวิต และการตาย เพื่อให้มนุษย์อย่างเราๆทั้งหลายที่ยังเต็มไปด้วยข้อสงสัยนานับประการ ได้เกิดความกระจ่างแจ้ง เกิดความมั่นใจ เกิดความศรัทธาที่จะเดินทางต่อไปในเส้นทางอันยาวไกล เพราะหากเรายังเป็นนักเดินทาง การสะสมเสบียงไว้เลี้ยงตัวนั้นสำคัญยิ่ง จริงหรือไม่ครับ ขอให้ทุกท่านเตรียมเสบียงเอาไว้ ด้วยความไม่ประมาทครับ ดนัยจันเจ้าฉาย กันยายน 2548 สารบัญ คำนำสำนักพิมพ์ หน้า 7 แรงบันดาลใจเล่ม 4 หน้า 9 กรรมเก่ากรรมใหม่ หน้า 18 ขายสัตว์ หน้า 30 เกี่ยวกับคำถามถึงดังตฤณ หน้า 38 คำหยาบในหัว แกล้งพูดนุ่มนวล หน้า 48 ดนตรีกับกรรม หน้า 60 ไม่รู้ว่าเป็นบุญหรือเป็นบาป หน้า 72 เก่ง หน้า 82 ธรรมะในห้องน้ำ หน้า 94 อาชีพกับการตกนรก หน้า 104 ถูกใช้ทำเรื่องผิดๆ หน้า 116 มารที่เป็นเทวดามีจริงหรือ หน้า 128 กรรมที่ทำให้เป็นมาร หน้า 140 คิดไม่ดีกับพ่อ หน้า 154 บทส่งท้าย ผิดตั้งแต่เกิด หน้า 168 เตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัว 4